พักกันก่อนสักครู่เดียวนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามโอ้มีคลิปแชร์กันว่อนเน็ตเลยเด็กวัยรุ่นเอาอีกแล้วทะเลาะวิวาทต่อยกันภายในโรงอาหารของโรงเรียน
ต่อไปนี้จะอธิบายรูปลักษณะการใช้งาน ในเชิงของการแสดงตัวอย่าง เพื่อ การใช้งานการประดิษฐ์นี้ โดยละเอียดโดยอ้างอิงตามรูปเขียน ทั้งนี้ สำหรับ ขนาดมิติ วัตถุดิบรูปทรง องค์ประกอบ และตำแหน่ง เชิงสัมพัทธ์ ขององค์ประกอบ สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ตามแต่โครงสร้างของ ชุดเครื่อง ที่ใช้ในการประดิษฐ์ ในตอนที่ กำหนดตั้งอย่างใดๆ หรือตามแต่เงื่อนไขต่างๆนอกจากนี้ ตราบเท่าที่ไม่มีการระบุไว้เป็นการเฉพาะ จะถือว่าขอบเขตของการประดิษฐ์นี้ไม่จำกัดอยู่ เฉพาะ รูปลักษณะการใช้งานที่เขียนไว้อย่างเป็นรูปธรรมดังต่อไปนี้ ตรงนี้เราก็จะมาไล่อ่านใหม่
เด็กนักเรียนทะเลาะวิวาทต่อยกันกลางโรงอาหารของโรงเรียนนะคะสาเหตุเนื่องจากว่ามีเด็กคนหนึ่งค่ะทิ้งน้ำโยนลงไปในถังขยะแล้วน้ำมันกระเด็นจากถังขยะมาโดนรุ่นพี่อีกคนหนึ่งสุดท้ายตกลงกันไม่ได้ก็เลยต่อยกันตรงโรงอาหารนี่แหละค่ะ
ตรงนี้ไม่ใช่
อืม มีทั้งส่งเสียงเชียร์มีทั้งถ่ายคลิปเอาไว้ เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในโรงเรียนแห่งหนึ่งที่อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะคะ สาเหตุมาจากคนที่เป็นรุ่นน้องทิ้งน้ำลงไปในถังขยะ แล้วน้ำมันกระเด็นจากถังขยะไปโดนรุ่นพี่ ตามรายงานข่าวบอกว่ารุ่นพี่คนที่เข้าไปทำร้ายร่างกายรุ่นน้องเนี่ยเป็นลูกของนักการเมืองระดับจังหวัดด้วย พอพ่อเนี่ยเข้าไปหาลักษณะเชิงหาเรื่องจะเอายังไง จะเอายังไง สุดท้ายก็เลยต่อยกันค่ะ แต่ก็มีบางจังหวะที่คนโดนทำร้ายก็สวนกลับไปเช่นเดียวกัน ทีนี้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่